ช่วงประมาณสองทุ่มนะครับ วันนี้ก็มีสูตรหลักสิบบนหลักสิบล่างในสูตรเดียวกันนะครับ ก็ได้ตัวเดียวเน้นๆนะครับ ก่อนจะไปดูสูตรนี้นะครับ ก็ดูคำเตือนกันสักนิดนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับ สนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ เมื่อกี้ลงสูตรหลักร้อยหลักสิบไปแล้ว คราวนี้มาดู สิบบนแล้วก็สิบล่างในสูตรเดียวแล้วก็ตัวเดียวด้วยนะครับ วิธีการคำนวณของสูตรนี้นะครับ จะใช้หลักแสนนะครับ บวกกันสองครั้ง บวกหลักหมื่นนะครับ บวกหลักร้อยบน บวกหลักสิบล่าง บวกหลักหน่วยล่างสองครั้งนะครับ บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่สอง บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่สองนะครับ บวกสองคงที่ได้เลขเด่นเลขเดียวนะครับ มาดูสถิติงวดแรกที่ผมทำไว้นะครับ งวดแรกนะครับ คำนวณได้เลขศูนย์นะครับ ก็สวัสดีคุณสุภาพรนะครับ แล้วก็หลายๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมในช่วงประมาณสองทุ่มนะครับ งวดแรกเลขศูนย์นะครับ ย้ำว่าเลขศูนย์ มันจะมาเฉพาะหลักสิบนะครับสิบบนกับสิบล่างเท่านั้น ท่านใดที่กำลังมองหาหลักสิบอยู่นะครับ สูตรนี้ก็น่าจะมีประโยชน์นะครับ งวดแรกเลขศูนย์ตัวนี้นะครับ มาดูว่ามันเข้าสิบบนหรือสิบล่างนะครับ ผลรางวัลออก แปดศูนย์ห้าศูนย์แปดนะครับ เลขศูนย์ มาทั้งสิบบนนะครับ มาทั้งสิบล่างนะครับ นี่เข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างนะครับ ในสูตรเดียวกันเลยนะครับ งวดถัดมานะครับ วิ่งบนวิ่งล่างเลยนะครับ จบข่าวนะครับ ผมบางท่านบอกนะครับเออก็ได้นะ แต่ว่าเราจะเน้นปักหลักเฉพาะสองหลักนี้นะครับ หลักสิบบนกับสิบสิบล่างเท่านั้นนะครับ งวดถัดมาเลขศูนย์เลขเก้านะครับ เลขเก้า ออกศูนย์เก้าสามหนึ่งสี่นะครับ ได้เลขเก้าอยู่ในหลักสิบบนนะครับ งวดนี้ เข้าสิบบนนะครับ เข้าสิบบน สูตรนะครับ มันมีหลายอย่างนะครับ สิบบนสิบล่าง แล้วยังจะมีหน่วยบน หน่วยล่างอีกนะครับ แต่งวดที่ผ่านมาสูตรนี้มันเป็นสูตรที่เหลือรอดนะครับ มันเหลือรอดอยู่สูตรเดียวนะ ที่ผมทำไว้อยู่ประมาณ สี่ห้า สูตรนะครับ เอางวดถัดมาเลขเก้าอีกนะครับ เลขเก้า ออกหนึ่งเก้าหกห้าแปดนะครับ เข้าสิบบนอีกนะครับ เก้ามาในสิบบนนะครับ เก้ามาในสิบบน สูตรมันเป็นตัวเดียวนะครับ มันก็ไม่น่าจะทำให้เลือกยากนะครับ ตัวใดก็ตัวนั้นเลยนะครับ งวดถัดมาได้เลขสี่นะครับ ได้เลขสี่ มันออกห้าหนึ่งเก้าสี่เจ็ดงวดนี้ เข้าหลักสิบล่างนะครับ งวดนี้ขยับมาลงล่างนะครับ แล้วก็ งวดถัดมานะครับ สูตรได้เลขเก้านะครับ นี่ได้เลขเก้าตัวเดียว มาออกสี่หนึ่งหนึ่งเก้าสองงวดนี้ เข้าสิบล่างอีกนะครับ เข้าสิบล่างสองงวดนะครับ หลังจากเข้าสิบบนสามงวดนะครับ เอามาดูงวดถัดมานะครับ ได้เลขแปดนะครับได้เลขแปด สูตรนี้ในงวดที่จะถึงนี้ผมว่ามีลุ้นเหมือนกันนะนะครับ ออกสี่หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์นะครับ นี่เลขแปด เข้าสิบล่างนะครับเข้าสิบล่าง สามงวดติดนะ เข้าสิบบนก็สามงวดติดนะครับเข้าสิบล่างสามงวดมาดูงวดถัดมาได้เลขห้านะครับ แล้วก็ออกหกห้าสองห้าห้านะครับ เลขห้า เข้าสิบบนแล้วก็เข้าสิบล่างนะครับงวดนี้เข้าบนล่างเลยนะครับเหมือนงวดแรกเลย งวดแรกก็ ศูนย์บนศูนย์ล่างนะครับงวดนี้ก็ห้าบนห้าล่างนะในหลักสิบนะครับงวดถัดมาได้เลขเจ็ดนะครับได้เลขเจ็ด แล้วก็ออก แปดเจ็ดสามเจ็ดสามเลขเจ็ดเข้าสิบบนเข้าสิบล่างนี่นะครับเข้าสิบบนเข้าสิบล่างในสูตรเดียวนะครับ แล้วก็งวดถัดมานะครับล่าสุดเลยได้เลขศูนย์ ศูนย์นะมาออกศูนย์เก้าเจ็ด เก้าเก้านะครับ งวดนี้ขยับ ขึ้นมา เป็นหลักสิบบนนะครับแต่มันเข้าสิบบนสิบล่างสองงวดติดนะครับห้าห้าเจ็ดเจ็ด งวดนี้อยู่ในหลักสิบบนตัวเดียวเลยนะครับ ล่างมันออกเบิ้ลเก้าเก้าคราวนี้เราจะมาคำนวณแนวทางงวดใหม่ในงวดวันที่สิบหกเมษายนนะครับว่า สูตรนี้จะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ หลักแสนบวกกันสองครั้งศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ บวกหลักหมื่นเลขแปด บวกหลักร้อยบนเลขเก้า บวกหลักสิบล่างเลขเก้า บวกหลักหน่วยล่างสองครั้งเก้าเก้า เก้าเก้า สิบแปดนะครับ บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขหนึ่ง บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่สองเลขสี่ บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่สองเลขสอง บวกสองคงที่ นี่ขอเช็คตัวเลขนิดนึงเนาะศูนย์แปดเก้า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 สิบแปดบวกหนึ่ง บวกสี่บวกสองบวกสองครบนะครับ แปดบวกเก้าได้สิบ สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดบวกเก้าได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกก็เป็นสามสิบสี่ สามสิบสี่ สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบห้าเป็นสี่สิบเก้า สิบเก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสิบสามนะครับ ได้เลขสาม ได้เลขสามเป็นเลขเด่น เลขเดียวนะครับ แต่ต้องลุ้นว่ามันจะมาทางไหนนะครับเลขสาม มันจะมาอยู่แค่หลักสิบบนกับหลักสิบล่างเท่านั้นนะครับ หรือว่าวันนี้เลขสามมันจะมาล่างนะครับ สูตรนี้ สิบบนสิบล่างนะครับ งวดก่อนนะผมก็ทำสถิติไว้อยู่นะอยู่ประมาณ สี่ห้า สูตร มันเหลือ <laughs> มันเหลืออยู่สูตรนี้นะครับนี่ได้เลขสามนี่ งวดก่อนหลุดไปก็หลายสูตรนะครับ เลขสามคือสูตรเดียวที่เหลือรอดอยู่หน้านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ลองนำไปเป็นแนวทางนะครับเลขสาม นี่เลขสามในสิบล่างเนี่ยผมว่าก็สวยนะนะครับ สามในสิบล่าง ยังจะมีหน่วยบนหน่วยล่างอีกนะครับ สูตรหน่วยบนหน่วยล่าง อ่าเดี๋ยวจะให้ดูในในคลิปหน้าอีกทีเนาะหน่วยบนหน่วยล่างนะครับ ดังนั้นเลขสาม ผมว่ามันเหมาะ เหมาะที่จะอยู่ เลขล่างมากกว่าเนาะแล้วแต่คนชอบนะใครจะชอบ ใครจะชอบสิบบนก็ได้นะเมื่อกี้สิบบนผมก็ลงให้แล้วนะ สิบบนนะผมว่ามัน เพราะว่าสิบบนนะมันจะเป็นเลขคู่นะครับนี่ สิบบน คาดว่าจะเป็นเลขคู่นะครับ ถ้าใครไปสูตรไปดูสูตรคู่คี่ จะเห็นนะครับ และสิบล่างเห็นไหมครับและสิบล่าง คาดว่าจะเป็นเลขคี่นะครับสิบล่างคาดว่าจะเป็นเลขคี่คือ หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าเห็นไหมครับ ดังนั้นเลขสาม มีโอกาสที่จะมาสิบล่างได้เหมือนกันนะครับ นี่ถ้าสามมาสิบล่างนะครับ จะมีสามห้า สามหก สามหนึ่ง สามสาม สามสี่ สามแปดนะครับนี่สาม สามแปดก็อยู่ในตัวเน้นนะครับแต้มหนึ่ง สามห้าจะอยู่แต้มแปดนะครับ ตัวที่ขีดเส้นใต้ไว้นี่สวยนะครับ ก็แล้วแต่ใครชอบนะครับแต่ละคนอาจจะ ชอบแนวทางไม่เหมือนกันนะครับต่างคนก็อาจจะมีสูตรไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นอยู่ที่ตัวท่านผู้ชมนะครับว่า ชอบสูตรไหนก็เลือกเอานะครับยังจะมีหน่วยบนหน่วยล่างที่ผมจะลงให้ดูอีกนะครับหน่วยบนหน่วยล่างนี่น่าจะเหลือรอดอยู่ประมาณ เหลืออยู่ประมาณสี่สูตรนะครับ จากทั้งหมดสิบสี่สูตรนะครับ อ่ามันจะมีสิบบนสิบล่างแล้วก็จะมีหน่วยบนหน่วยล่างนะแต่สูตรหลักหน่วยบนหลักหน่วยล่างเนี่ย ในงวดที่ผ่านมาเหลือรอดอยู่สี่สูตรดังนั้นจะมีตัวไหนรอติดตามในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมทำข้อมูลจดทีละสูตรลงก่อนมันใช้เวลา หลายนาทีพอสมควรนะครับ งวดนี้ขอให้ปังๆนะครับต้อนรับสงกรานต์ก็แล้วกันเนาะ นะครับ ท่านผู้ชมก็จะได้มีตังค์ใช้กันนะครับ อยากให้ถูกนะครับผมอยากให้ถูกกันทุกคนเลยแต่แต่ไม่รู้จะทำได้ไหมนะครับ ถ้าสูตรที่ผมเลือกมานี่เลือกถูกก็คือถูกแน่นอนนะครับ ก็พยายามเลือกเอาจากสูตรที่มันเหลือรอดจากงวดที่ผ่านมามาลงมาลงให้ดูนะครับ เลขสามก็เป็นเลขหนึ่งที่ ติดอยู่ในชุดสรุปนะครับผมบอกเลยชุดสรุปน่าจะลงวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ไม่น่าจะทันเพราะว่าเดี๋ยวผมจะลงสูตรหลักหลักหน่วยบนหน่วยล่างอีกนะครับ ชุดสรุปย้ำว่าจะลงให้วันพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้น่าจะสายๆนะครับชุดสรุปก็น่าจะลง ลงให้นะครับในช่อง เอาแนวทางสูตรนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเจอกันในคลิปหน้าจะเป็นสูตร หลักหน่วยบนหลักหน่วยล่าง ในสูตรเดียวแล้วก็ตัวเดียวเหมือนกันอีกนะครับแต่มันจะมีอยู่สี่สูตรที่เหลือรอดดังนั้นผมก็จะเลือกลง ทั้งสี่สูตรเลยนะจะไม่เลือกว่าเอาสูตรใดสูตรหนึ่งนะเพราะว่าบางครั้งผมอาจจะเลือกผิด ดังนั้นคือมีเหลือรอดกี่สูตรก็จะลงให้ทั้งหมดเลยอยู่ประมาณสี่สูตรนะครับอันนั้นต้องไปรอเลือกและรอดูในคลิปหน้านะครับ <laughs> บางท่านบอกสามแปดแน่นอนเลยจ้านะครับผมคุณสุภาพรนะครับยังไงก็ซื้อสลากติดไว้นะครับ ถ้าเลขที่เราคิดไว้แล้วบังเอิญมันมานะครับ มีโอกาสถูกนะครับผมมีโอกาสถูก อ้าวเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ